คุณพิธาลิมเจริญรัตน์นำเสนอวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนเชียงใหม่และจังหวัดโดยรอบผ่านนโยบายระดับท้องถิ่นและระดับชาติโดยยึดคุณค่าความเป็นสากลหลากหลายและเท่าเทียมมี3ามคำถามที่ต้องการจะชวนชาวเชียงใหม่คิดไปพร้อมๆกันในงาน policy f e s แบบนี้ p olicy แปลว่านโยบาย f e s t แปลว่ามหากรรมเราต้องการโชว์ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องสนุกการเมืองเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้การเมืองเป็นเรื่องที่ทุกคนมีส่วนร่วมการเมืองคือเรื่องของความเป็นไปได้เหมือนกับครั้งสุดท้ายที่ทำให้การเมืองเป็นไปได้ในเชียงใหม่นั่นก็คือการเลือกตั้งปี2566ปีที่ผ่านมา จาก10เขต9วไกลก็ชนะไปไม่เท่าไหร่ครับก็แค่7จาก10เขตเองตบมือให้ชาวเชียงใหม่หน่อยแล้วคราวที่แล้วพี่น้องประชาชนแสดงให้เห็นแล้วว่าชาวเชียงใหม่ที่เขาบอกว่าเป็นท็อป3นะท็อป3ของคนที่ออกไปใช้สิทธิ์อันดับหนึ่งต้องยกให้พี่น้องชาวลำพูนร้อยคนเนี่ยไปใช้เสียงกัน87คนนั่นคือพี่น้องชาวลำพูนแต่พี่น้องชาวเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกัน เป็นอันดับ3ของประเทศไทยที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปี6.6ไปใช้กัน1ล้านกว่าคนให้พักเก้าไกลมา4ี0 0 0 0ทำให้เราได้สอสมา7คน7เขตด้วยกันคำถามแรกที่อยากจะชวนให้พี่น้องประชาชนว่าไอ้ความเป็นไปได้เหมือนปี6.6นี่มันจะได้กับการเลือกตั้งอบจปี6.7หรือเปล่าคำถามแรกที่อยากจะชวนพี่น้องคิดก็คือว่าทำไมพี่น้องชาวเชียงใหม่ต้องไปเลือกตั้งอบจ ให้เหมือนกับตอนเลือกตั้งทั่วประเทศเลือกตั้งทั่วประเทศไม่เหมือนกับเลือกตั้งท้องถิ่นครับพี่น้องอันที่หนึ่งเลือกตั้งข้ามเขตได้ถูกไม่ถูกอันที่สองคือเลือกตั้งลวกหน้าได้ถูกไม่ถูกอันที่สามคือเลือกตั้งข้ามประเทศได้ถูกไม่ถูกแต่เลือกตั้งท้องถิ่นไม่เป็นแบบนั้นเมื่อวานอยู่ลําพูนเห็นเขาบอกว่าผมก็นั่งดูบอกจะเป็นเหมือนประุมธานีหรือเปล่าเพราะเป si ็นเลือกตั้งอบจประุมธานีเนี่ย คนมาใช้สิทธิ์แค่ครึ่งเดียวเองครับแต่ตอนเลือกตั้งทั่วประเทศคนปทุมธานีมากัน7 0เปอร์เซ็นต์เลยนะเราจะเห็นได้เลยว่าตัวเลขมันหายไประหว่างเลือกตั้งระดับประเทศและเลือกตั้งระดับจังหวัดท,ทั้งที่จริงๆแล้วก็มีความสําคัญลําพูนดูตัวเลขเมื่อวานไม่หายเลือกตั้งทั่วประเทศ2อ0 0 0นเลือกตั้งท้องถิ่น2อ0 0 0นสี่ประมาณนั้นใกล้เคียงกันคนลําพูนออกมาใช้สิทธิ์หมดไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นปรากฏผมไปดูตัวเลขของคนชาวเชียงใหม่ เลือกตั้งอบจอปี63ครับพ่อปรากฏว่าจากล้านกว่าคนใช้อยู่แค่800,000เอ้ยอันนี้ผมเสียวนะว่าไอ้ความเป็นไปได้ที่เราเคยทำสำเร็จร่วมกันเมื่อปีที่ปีที่แล้วเนี่ยถ้าสมมุติเป็นกุมภาปีหน้าเนี่ยมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าบอกว่าเลือกตั้งอบอจอไม่ค่อยสำคัญอนะไม่อยากจะกลับมาจากกรุงเทพไม่อยากจะกลกลับมาจากชนบุรี ไม่อยากจะกลับมาจากออสเตรเลียไม่สำคัญต้องมาเล่ากันให้ฟังว่าสำคัญยังไงเพราะถ้ามากันแค่แปดแสนคนก้าวไกลมีสิทธิแพ้นะครับประมาทไม่ได้นะครับพี่น้องไอ้ที่เราเคยทำให้มันสำเร็จเป็นไปได้แล้วมันจะเป็นไปไม่ได้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะชวนให้พี่น้องคิดว่าอบอจอเป็นการเลือกตั้งสำคัญไม่แพ้เลือกตั้งระดับชาติอันที่หนึ่ง อันที่สองงบประมาณอ,อบอจอเมื่อกี้พันอาจเพื่อนของผมคงบอกไปแล้ว1,800ล้านนะครับภาษีพวกท่านทุกคนนะครับรวมทั้งระดับประเทศอ,อบอจอ6 6 0 0 0ล้านนะครับพอภาษีพ่อนะครับภาษีแม่นะครับภาษีของลูกหลานในอนาคตนะครับถ้าเลือกไม่ออกไปเลือกอ,อกบอจอแล้วได้คนที่เราไม่ต้องการเข้ามาเขาเอางบประมาณ1,800ล้านนี้ไปบริหารเชียงใหม่อย่างนี้พี่น้องเชียงใหม่ ยอมไม่ยอมครับยอมไม่ยอมครับยอมไม่ยอมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผู้ว่ายังเลือกตั้งไม่ได้การกระจายอำนาจยังไม่เกิดกฎหมายในสภาพวกผมพยายามผลักดันผลิตไอตีมนู่นเขียนอยู่กับอาจารย์ป๊อกพยายามจะให้ผ่านเขาก็โหวตคว่ำถ้าจะบอกให้มีพ่อบ้านมีนายกน้อยของคนเชียงใหม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ต้องไปออกเลือกอะไรครับก็ต้องเลือกนายกอบจถูกไม่ถูก เพราะฉะนั้นคำถามแรกพี่น้องไม่ต้องตอบผมไม่ต้องฟังผมไม่ต้องเชื่อผมลองคิดดูวา 8, ่าเลือกตั้งปี6-8สําสำคัญเท่าเลือกตั้งปี6-6หรือไม่แล้วจะยอมเสียสละเวลาสละเวลาที่เปิดร้านกัดพุงร้านมิกร้านข้าวมันไก่บ้านแม่นี่ช่วยโฆษณาฟรีๆให้ด้วยก้าวแกงผัดไทยสักไทยเพสัตศียาต้องรู้ว่าต้องปิดร้าน เพื่อที่จะไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราแต่ขออย่างหนึ่งอย่าให้เสียชื่อคนเชียงใหม่ครับปี6-3กับปี6-6หายไป2 0 0แสนนะจากล้าน8 0 0 80,000ปี6ก็นี่ขอให้เท่าปี6-6ได้ไหมครับเพราะถ้ามาเท่าปี6-6เราได้4,6 6 0 0ผมคิดเลขเร็วๆได้เยอะกว่าตอนที่คนที่เป็นนายกอบอจอคนนี้นายกอบอจอคนนี้ได้แค่4 0 0แสนะเรารวมพลังกันให้ได้เหมือนปี6 6 4แ ชนะทันทีครับนายกอบอจอคนต่อไปชื่อผ่านอาจแน่นอนครับพี่น้องครับ,อ,รบอันนี้คำถามที่1ว่าทำไมพี่น้องต้องออกไปเลือกตั้งเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรยังมีเวลาแต่ขอให้ลองคิดดูดีๆอันที่1นึ่เรื่องใกล้ตัวเราน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกก็นายกอบอจอผู้ว่าเขาแต่งตั้งมาอบอจอเลือกอันที่สองก็คือนายกตรงปกไม่มีสอวอมาความในนายกคนนี้ ต้องปกแน่นอนและอันที่สก็คือเราทำการเมืองให้เป็นเรื่องเป็นไปได้ไหมแล้วในปี66 7คน7เขตจาก10คน10เขตคราวนี้เราต้องมาแสดงปฏิหารกันอีกหนึ่งครั้งอันนี้คือข้อเสนอแล้พี่น้องลองกลับบ้านไปลองคิดดูว่าเห็นด้วยกับที่ผมพูดหรือไม่คำถามข้อที่สองครับพี่น้องทำไมต้องพันอาจพันอาจคือใครสรับผม ต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องสั้นๆอย่างนี้วันนี้มีนักโฆษณาอดีตคนที่มีความสามารถในเรื่องการหาเสียงท้องถิ่นมาร่วมด้วยหนึ่งคนต้องจำกัดความให้ได้เป็นหนึ่งในหนึ่งคำพันอาจคือนายกนักนวัตกรรมนายกนักนวัตกรรมและผมเชื่อว่าคำคำนี้เนี่ยท่านไม่สามารถเอาไปใส่แคนดิเดตว่าที่นายก คนอื่นๆที่จะแข่งขันในครั้งนี้และครั้งที่ผ่านมาด้วยเขาเป็นนักการเมืองพันใหม่ที่สร้างความแตกต่างให้กับการเมืองท้องถิ่นเชียงใหม่ได้อย่างแน่นอนคำนิยามของเขาใช้คําแค่ห้านะครับพี่น้องนายกนวัตกรรมถ้าใครเป็นแฟนพรรคก้าวไกลผมเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้ใครรู้จักสอสอเท้งเหลืองปัญญาวุฒิมางไหนยกมือให้ดูหน่อยเลวตอนมาเจอกันอนาคตใหม่พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน สอสอนักนกวัตกรรมแล้วตอนนี้เป็นไงครับโอ้โหอภิปรายทีอาทิตย์ที่แล้วนี่น้ำไหลไฟดับปาดปาดปาด,ปาดอย่างนี้เลยพี่อภัพน์อานคนนี้สำหรับผมอ่ะเขาคือเท็งสองเขาคือเท็งสองที่พี่น้องชาวเชียงใหม่อาจจะยังไม่รู้จักเขามากว่าเด็กเชียงใหม่ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เดนมาร์กเขาเป็นคนยังไง มันเป็นหน้าที่ของคุณพันอาดครับที่จะต้องแสดงให้พี่น้องชาวเชียงใหม่เห็นว่าพันอาดคือใครและจะมาทำอะไรให้ฉันมันเป็นหน้าที่ของเขาครับแต่ในขณะเดียวกันผมจะเล่าให้พี่น้องฟังว่าพันอาจที่ผมรู้จักเป็นยังไงเด็กเชียงใหม่ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เดนมาร์กจบด็อกเตอร์ที่เดนมาร์กเมืองอันดับสีไม่ใช่โคเปนเฮเกนเมืองเล็กๆในเดนมาร์กแต่ไม่เคยแนะนําตัวเองว่าด็อกเตอร์นะ เขาเป็นคนยังไงพี่น้องเข้าไวใน Facebook ก็อ่านออกไม่ต้องมาเล่าให้ฟังแต่สำหรับผมกับเขาในรู้จักกันมา10ปีนั่งไล่ดูแล้วว่าเป็นเพื่อนกันทาง Facebook เมื่อไหร่เกือบ10ปีที่ผ่านมาก็รู้จักกันไม่นับเป็นเพื่อนตรงไปตรงมาแต่นับวว่าเป็นคนที่รู้จักกันมีการแข่งขันสมัยก่อนที่เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนอันนึง มีอีกคนหนึ่งที่มาแข่งคนนั้นชื่อฟูอาดีลูกของคุณสุรินทร์พิสุบนันนี่ลูกของคุณสุรินทร์พิสุบันมาแข่งผมเป็นกรรมการอาจารย์พันอาจเป็นกรรมการพร้อมกันก็เลยทําให้รู้จักกันเพราะสองคนอ๋อเลยได้เห็นวิสัยทัศน์ของคุณพันอาจรู้จักกันมาสิบกว่าปีแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรต่อมาแกมาเป็นผอ,อ,อสํานักนกวัตกรรมแห่งชาติต้องมาของ,งบประมาณที่สภามันก็ใบ้เหมือกใบ้เมากันเหมือนกันนะ กับผมบางทีผมก็ไม่เห็นด้วยก็ต้องบอกแกแกก็จะเถียงกับมาในใน c e b o o k Messen นเจเถียงกันไปเถียงกันมาแต่ไล่ดูกลับไปรู้จักกันมาเป็น1ิปีเขาจะเก่งไม่เก่งเป็นนายกนักน,กนวัตกรรมอย่างที่ผมนิยามเขาหรือเปล่าพี่น้องชาวเชียงใหม่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวพี่น้องเองคุณพันอาจต้องแนะนำให้พี่น้องชาวเชียงใหม่รู้จักเองผมทำแทนเขาไม่ได้แต่ผมบอกได้อยู่คำหนึ่ง ว่าในขณะที่พักเก้าไกลโตขึ้นโตขึ้นในช่วง3-4ปีที่ผ่านมาปัญหามันกลับกันครับสมัยก่อนจะหาคนลงสสหายากหายากจะหาคนลงอปจอหายากหายากแต่พอมาตอนนี้ชนะเลือกตั้งเป็นพักอันดับหนึ่งคนปัญหากับการคนเข้าหายเยอะเหลือเกินครับพ่อ บอกอยากลงอบอจอที่นูน่นอยากลงอบอจอที่นี่เรารู้จักกันมานานแล้วลูกเราเรียนหนังสือด้วยกันฝากลงอบอจอหน่อยได้ไหมปัญหามันกลับกันซึ่งพักเราไม่มีนโยบายแบบนี้ผมเพิ่งมารู้ว่าแกลงอบอจอเนี่ยจากหัวหน้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พี่น้องเชื่อไหมว่ารู้จักกันมาสิบปีแกไม่เคยบอกผมอย่าว่าแต่มาฝากผมเลยแกไม่เคยมาบอกผมนะว่าแกจะลงอบอจอ แล้วก็ไม่รู้ด้วยาในกระบวนสังหาว่ามีอยู่อย่างนั้นผมรู้ว่ามีคู่แข่งอยู่3 4สี่คนตอนแรกแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยพรรคเรามันไม่ใช่ว่าหัวหน้าหรืออดีตหัวหน้ามาจิ้มว่าจะเอาคนนี้คนอื่นแล้วแล้วสาขาพรรคที่เชียงใหม่ที่เขาจะต้องรู้ดีกว่าผมเนี่ยเขาจะเอาใคารแล้วให้ท้องถิ่นเป็นคนตัดสินใจแล้วเขาก็ตัดสินเอาคุณพันธ์อาขึ้นมาแล้วผมถึงได้มารู้ที่หลังเขาเป็นคนที่มีดีเอ็นเอความเป็นก้าวไกลค่อนข้างที่จะชัดเจน ในขณะที่คนต้องการจะมาเป็นผู้สมัครทุกอย่างทั้งเทศบาลผู้ว่ากทมอตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วเนี่ยแต่แกไม่เคยมาบอกผมแกไม่เคยมาเล่าให้ผมฟังอย่าว่าแต่มาฝากว่าพี่อยากเป็นผู้สมัครอ,อบจอเชียงใหม่พิธาช่วยหน่อยได้ไหมแกไม่เคยทําแบบนี้อันนี้นี่แสดงให้เห็นว่าแกเป็นคนที่มี d n เแบบก้าวไกลมากพอสมควรและอยากจะให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้ทําความรู้จัก คุณพันอาจเหมือนอย่างที่ผมร,รู้จักเขามาตลอด10ปีที่ผ่านมาว่าเด็กมงฟอดเด็กเชียงใหม่ที่ไปใช้ชีวิตยอยู่ที่เดนมาร์กแกไปเรียนรู้อะไรมาบ้างผมไม่ได้ต้องการที่จะมาบอกว่าเฮ้ยแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลจบเมืองนอกจบยุโรปเป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ผมอยากจะให้พี่น้องลองถามดูว่าประสบการณ์ชีวิตของเขาที่ไปใช้ที่จากบ้านจากเมืองไปอยู่ไกลหลายพันกิโลเมตร ได้แนวคิดแบบนี้มันกลั่นกรองออกมาเป็นนโยบายแบบไหนและจะทำยังไงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องชาวเชียงใหม่จับต้องได้ไม่ใช่นโยบายบนเผ่าพ้อ t อย่างเดียวแต่คุณจะทำยังไงให้ชีวิตของชาวเชียงใหม่ดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นเขาบอกว่าเชียงใหม่นี่3เดือนเผาหเดือนแอลเดเดือนเงียบเงียบภาษาก็หนายว่าอะไรดักดักปิ้งดักปิ้ง าสามเดือนเผา5เดือนแอลเดเดือนดับวิงผ่านไม่ผ่าน <S <S> <S ผ่านไม่ผ่าน <S <S> <S ผ่านไม่ผ่านเอาเสียวว่าผ่าน <S> <S> ยี่ต้องรีบมาหาเสียงบ่อยๆจะได้ฝึกนะแต่เขาจะทำยังไงให้สถานการณ์ของเชียงใหม่แบบนี้มันเปลี่ยนไปได้ <S <S> <S คำถามที่สองคำถามที่สามคือเมื่อฉันเลือกพันอาจไปแล้ว พันหาดจ,จะทำอะไรให้ฉันอันนี้นี่พี่น้องไม่ต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดแต่อย่างน้อยพี่น้องต้องมีสามคำถามว่าทำไมฉันต้องไปเลือกตั้งอาบาจอทำไมฉันต้องเลือกพันอาดและพันอาตจ,จะทำอะไรให้ฉันเป็น3ามคำถามที่เรียบง่ายและเบสิกมากๆในการเลือกคนที่จะเป็นนยายกอบจคนต่อไปของน้องเขาบอกว่าอาบาจอของเขาอันที่หนึ่งจะตั้งกองธุรกิจและการลงทุน ส่วนใหญ่เราวอบจอในอดีตก็อย่างที่บอกเรื่องถนนหนทางไฟน้ำประปาแต่ใครที่เป็นคนที่สามารถที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจได้ดีเท่ากับอดีตผู้อำนวยการนวัตกรรมแห่งชาติเขาต้องการจะเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาตรงนี้เมื่อกี้ก็คงเห็นไปแล้วเขาแบ่งเชียงใหม่ออกเป็น4โซนโซนนี้เป็นโซนประหุวัฒนธรรมโซนนี้เป็นโซนอุตสาหกรรมเกษตรโซนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสารรค์โซนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดเป็นต้น ย่านนวัตกรรมแม่โจเราจะเอานวัตกรรมยังไงมาแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลำไยใช่ไหมเราจะเอา IOT หรือ Internet of Things ที่จะบอกว่าไฟป่ามาที่ไหนบวกกับดาวเทียมที่มีที่เขารู้จ่ายอยู่แล้วแล้วสามารถป้องกันล่วงหน้าในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันไฟป่ามากตอนนี้นี่ทั่วโลกกำลังทำแบบนี้มีคนไทยคนหนึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัย MIT อ่ะมหาวิทยาลัยที่เขาบอกว่าผมไม่ได้จบอ่ะ ศึกษาเรื่องนี้อยู่ก็ถ้าจะมีนายกอบอจอคนไหนที่มันมีงบพันแปดกว่าล้านแล้วเอามาได้จริงเอาเอาเทคโนโลยีมาแก้ความเจ็บปวดของคนเชียงใหม่เอาเทคโนโลยีมาแก้เพนพอยต์ของคนเชียงใหม่แบบที่สสเทงยังทําไม่ได้เพราะสสเทงยังไม่มีงบประมาณเขาจะเป็นนายกนวัตกรรมแบบนั้นเขาจะแบ่งโซนเป็นแบบนั้นสร้างเศรษฐกิจแบบนั้นแล้วเขารู้ดีว่าในขณะที่ ในขณะที่เชียงใหม่เหมือนกับเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือแต่ยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ในเชียงใหม่มากที่สุดเมื่อวานนี้ตกใจมากลำพูนเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของเชียงใหม่เป็นอันดับหนึ่งของออันดับหนึ่งของภาคเหนือแต่คนฆ่าตัวตายมากที่สุดในประเทศไทยและคนรุ่นใหม่อาศัยอยู่น้อยมากที่สุดมันคือความย้อนแย้งของภาคเหนือที่มันมีอยู่ ทุกแสนคน21คนฆ่าตัวตายที่ลำพูนเชียงใหม่นี่อันดับ3อันดับ4เหมือนกันครับพิการอันดับ3อันดับ4ของประเทศไทยเหมือนกันครับอุบัติเหตุเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุอันดับ3อันดับ4เหมือนกันครับการทํางานต่ํากว่าชั่วโมงการทํางานต่ำชั่วโมงหมายความว่ามีงานทํำไหมมีแต่ฉันอยากจะทํางาน40ชั่วโมงฉันได้ทําแค่15ชั่วโมงเพราะมันไม่มีงานให้ฉันทาอันดับ3ของประเทศไทยครับความเหลื่อมล้าของประเทศอันดับ1อันดับสองของประเทศไทยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นักท่องเที่ยวนักลงทุนชอบเชียงใหม่คือสิ่งที่คนเชียงใหม่ต้องเผชิญตรงกันข้ามหมดเลยคือคนที่เป็นคนเชียงใหม่นี่รู้สึกทุกข์ร้อนมากแต่ในขณะที่คนกรุงเทพอย่างผมหรือนักลงทุนจากเมืองนอกเห็นว่าเชียงใหม่คือสวรรค์มันคือเมืองปากเซียนของของคนเชียงใหม่หลายๆคนสามเดือนเผาหาเดือนแอลเจด็เดือนเจ็เดือนนั่นแหละเดี๋ยวเขาบอกว่ไม่ผ่านอีก เนี่ยเขาต้องการจะทําแบบนี้เขาต้องการจะปรับการทำงานของอบจให้มันมีกองลงทุนกองธุรกิจดูแลปากท้องประชาชนเขาต้องการแบ่งโซนเชียงใหม่ออกเป็นสี่โซนให้ขึ้นอยู่กับขีความสามารถในการแข่งขันของคนเชียงใหม่ตรงนี้ดีเรื่องวัฒนธรรมทำ,ทำประหุวัฒนธรรมตรงนี้เด่นเรื่องหัตถอุตสาหกรรมทำเศรษฐกิจสร้างสารรค์แบ่งโซนให้มันชัดแล้วเสร็จแล้วเขาอยากจะเอานวัตกรรมเอาเทคโนโลยีที่มันขึ้นหิ่งอยู่เนี่ย เอามาแก้ปัญหาความเจ็บปวดของคนเชียงใหม่ให้ได้าาาการสาธารณสู่การคมนาคมแย่ใช่ไหมเทเลเมดิซินทําให้มันเป็นเรื่องจริงได้ไหมอย่าทําให้มันเป็นเรื่องคําพูดสวยหรูที่ชนชั้นกลางก็พูดกันแต่ทําให้คนเชียงใหม่รู้สึกได้ว่าเทคนโนโลยีกาว่าเทเลเมดิซินเนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยคนที่เป็นคนดูแลคุณไม่รู้หรอกว่ากว่าจะเข้าห้องน้ําจะอาบน้ําทีเหนื่อยมันมีเทคโนโลยีที่ค่อยๆพลิกผู้ป่วย ทำให้ถึงแม้ว่าเราตัวเลก็กกว่าพ่อเราจะต้องพลิกในการเปลี่ยนพ้ออ้อมผมทําไม่ไหวสมมุติว่าผมยังเด็กอยู่ยังทาไม่ไหวมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเรื่องการทํา IoT กับป่าฟังดูแล้วอาจจะไกลตัวนะครับแต่เขาเข้าใจผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่เขาเข้าใจแล้วมันเอามาใช้แก้เพนเพอยต์แก้ปัญหาให้กับคนเชียงใหม่ได้จริงๆอันนี้ไทยแลนด์ไม่ใช่ไทยแลนด์0.4 เทคโนโลยีเพื่อลดความเหลื่อมลำ้ำไม่ใช่เทคโนโลยีที่มีเอาไว้ตัดลิบบินอย่างเดียวที่ผ่านมามันเป็นเทคโนโลยีที่มีเอาไว้ตัดลิบบินอย่างเดียวแต่ประชาชนไม่ได้รู้สึกถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีนายกนวัตกรรมคนนี้แล้ครับที่จะมาเป็นคนที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของเชียงใหม่เกิดขึ้นได้และจับต้องได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องลองกลับบ้านไปนะครับทวนสามคำถามที่ผมชวนให้คิด ยังไม่ต้องเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อผมกลับไปคิดที่บ้านว่าเราตัดสินใจแล้วไหมว่าเราจะกาปฏิทินตั้งนาฬิกาปลุกว่าเลือกตั้งอบอจคราวนี้เราจะทําให้ได้เหมือนกับเลือกตั้งระดับชาติเนื่อปี66ที่ผ่านมาเอาให้ถึงร้านเอาให้ล้านแต่ให้ได้ว่าคนจะมาใช้สิทธิ์เยอะเพราะอะไรถ้าคุณมาใช้สิทธิ์น้อยจะตั้งชนะครับเขารู้อยู่ว่ามันประมาณ4ี่แสนชนะ ถ้าเกิดล้านเลยอยู่แค่หก0 0นก็แปลว่า4ี่แสนกับห0 0 0 0ไอจัดตั้งออกมาแน่แต่คนที่มาด้วยใจหัวใจประชาธิปไตยแต่ติดงานอยู่ที่ต่างจังหวัดอาจจะไม่มาจะชนะไม่ชนะการเมืองมันก็คือเศษฐานส่วนส่วนต้องเยอะเศษก็ต้องเป็นของเราแต่ถ้าเกิดส่วนน้อยมาส่วนน้อยเมาายื่อไหร่เศษเป็นของเขาทันทีเลยอันนี้สําคัญคําถามที่สองทำไมต้องพันอาจยังมีเวลาแต่อย่างน้อยวันนี้ผมได้แชร์ไปแล้วว่า ความคิดส่วนตัวของผมที่มีกับเขาประสบการณ์ส่วนตัวที่มีกับเขาคือใครที่เหลือยังมีเวลาพี่น้องได้ตัดสินใจยังมีเวลาให้เขาได้แนะนํากับพี่น้องอันที่3เลือกพันอ่านแล้วได้อะไรผมบอกว่าเขาคือนายกนวัตกรคนต่อไปของชาวเชียงใหม่ครับขอบพระคุณมากครับ